สวัสดีครับ Dan Zab U มาพี่น้องป้องปายวันนี้เราจะทำต้มมาม่าใส่หมูสับนะครับนี่หมูสับมะเขือพริกแล้วก็มะแข้งครับมาทำกันเลยนะครับเดือดแล้วนะครับขั้นแรกเราก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับหมูสับลงไปก่อนเชฟนี่ใส่มะเขือลงไปจับใส่มะแข้งลงไปโอเคใส่พริกลงไปโอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าไปก่อนนะครับนี่นี่เทียมเจียวลงไปสำคัญก็คือนี่ใส่นี่ครับสำคัญเลยใส่ลงไปจ้าเราจะใส่สองเวอร์ชันครับเราก็ใส่ลงไปอ่ะปิดฝารอให้น้ำเดือดนะครับมาเปิดฝานะครับสุกแล้วนี่ชิมว้าวสุดยอดปิดไฟครับตักใส่เลยนี่ฟ้าบนี่ครับต้มมาม่าหมูสับสูตรเราเองไปไปกินกัน
Dan Zab U.